สวัสดีครับ กลับมาพบกับสินค้า sales ต้อนรับฤดูฝนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูที่สินค้าตัวแรกกันเลย มาดูที่วัดบูสต์นะครับ เรามีหลายหน้าหลายแบบนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยลูกค้าสามารถดูผ่านช่องทาง Shopee ได้เลยนะครับ ส่วนราคาเนี่ยจะเริ่มอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ บาทจนถึง สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ รับประกันสินค้าภายใน เจ็ด วันเปลี่ยนคืนนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ ขารัด สาม ทาง หลอดไฟนะครับ แล้วก็แต่ละชิ้นนะครับตำหนิจะไม่เหมือนกันนะครับ บางอันขอบจะเป็นรอยนะครับ บางอันหน้าจอจะเป็นรอยขีดข่วนนะครับ แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอน ต่อมานะครับจะเป็นหมวดในหมวดของตัวกรองอากาศนะครับ กรองรุ่นแรกนะครับจะเป็นกรอง City สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสี่ ตำหนิของเขาเนี่ยคือจะเป็นตำหนิที่ว่าผ้ากรองยับนะครับ แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นกรองวีโก้นะครับตำหนิของเขาก็คือผ้าไม่สวยนะครับ แล้วก็ตัวยางขอบยางเนี่ยคือขอบยางมันจะเกินนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวกรองเปลือย ตัวนี้เนี่ยคือตำหนิเนี่ยคือจะมีตำหนิเส้นลวดขาดนะครับ ซึ่งไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอน ส่วนรุ่นอื่นๆนะครับเราก็มีนะครับ เช่น ดีแม็ก เก่า All New Titan นะครับ ลูกค้าสามารถติดตามรายละเอียดอื่นๆได้ในช่องทาง Shopee ได้เลย ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นสาย vacuum นะครับของ FLEX ตำหนิของเขาเนี่ยคือแค่สีเพี้ยนนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือรูในจะเป็นขนาด ห้า มิลนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ต่อมานะครับจะเป็นออยเกียร์นะครับ สิบสาม ชั้นนะครับ ตำหนิของเขาเนี่ยคือจะมีตำหนิตรงนี้นะครับ ขาบุบเท่านั้นเองนะครับ เราขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนครับ ต่อมานะครับจะเป็นในหมวดของเทอร์โบ เทอร์โบที่เรานำมาโชว์ในวันนี้เนี่ยจะเป็น เอฟ ห้าสิบห้า Boost With วี สอง ตำหนิของเขาเนี่ยคือจะมีตำหนิตรงปาก ปากของเขาเนี่ยจะบุบแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานครับ อันนี้นะครับจะเป็นโข่งหวีด เอฟ ห้าสิบห้า วี สอง ใบหน้าใบหลังขนาด สี่สิบแปดจุดห้า ใบหลัง สิบเอ็ด ใบ ใบหน้า หก ใบ ในชุดเนี่ยมาพร้อมกับกระป๋อง wastegate พร้อมกับขายึดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวชุดประเก็นแล้วก็น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ข้างในตรงนี้จะมีสติกเกอร์ Liqui Moly ให้นะครับ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ของ FLEX ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ รับประกันสินค้าเปลี่ยนคืนภายใน เจ็ด วัน ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยลูกค้าสามารถติดตามได้ผ่านช่องทาง Shopee ได้เลยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของตัวหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำรุ่นนี้นะครับจะเป็นหม้อน้ำ ดีแม็ก เก่า ส่วนตำหนิเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ จะบุบนิดนึง แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ราคาหม้อน้ำอันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับ รับประกันเหมือนเดิมเปลี่ยนคืนภายใน เจ็ด วันครับ ต่อมานะครับเราจะมาอยู่ในโหมด Inter Monoblock ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับรุ่น หนึ่งจุดเก้า สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือจะมีตำหนินะครับอยู่ที่ฟินห่างนะครับ ฟินไม่สวย ส่วนตำหนิของแต่ละรุ่นเนี่ยก็คือจะคละกันไปนอกจากนี้เนี่ยเรายังมี Inter Monoblock อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือปี หนึ่งจุดเก้า สามพัน ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ รับประกันเปลี่ยนสินค้าภายใน เจ็ด วันนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นอินเตอร์เปล่านะครับ จะมีทั้งแบรนด์ FLEX และก็ SMT นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลย ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเตอร์ของ FLEX นะครับ ขนาด สี่ห้าศูนย์ สามร้อย คูณ เจ็ดสิบหกนะครับ หรืออินเตอร์ขนาด สาม นิ้วนั่นเอง จะมีตำหนิอยู่ตรงฟินตรงนี้นะครับ ฟินจะไม่สวย ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สามพัน บาท การรับประกันนะครับ เปลี่ยนคืนภายใน เจ็ด วัน ต่อไปนะครับจะเป็นอินเตอร์ SMT นะครับ ขนาด ห้าห้าศูนย์ คูณ สองสามศูนย์ คูณ หก สิบห้า ตำหนิแต่ละตัวก็จะค้ากันไปนะครับ อย่างเช่นอย่างกรณีนี้นะครับก็คือจะมีการบุบนะครับ ขอคนที่รับได้นะครับ ราคาตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาท การรับประกันนะครับเปลี่ยนคืนภายใน เจ็ด วันนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ขอคนที่รับได้ ต่อมานะครับจะเป็นอินเตอร์เชื่อมเข่านะครับ อันนี้จะสำหรับ All New เครื่อง สองพันห้าร้อย สามพัน ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบห้า มีตำหนิก็คือฟินไม่สวย แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ส่วนเรื่องของการรับประกันเนี่ย เจ็ด วันเปลี่ยนคืน ราคาตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับต่อมานะครับจะเป็นอินเตอร์เชื่อมเข่านะครับแบรนด์ SMT สำหรับ ดี แม็ก เก่านะครับปากออกทางเดียว ก็จะมีตำหนิตรงที่ว่าฟินไม่สวย ส่วนเรื่องของการรับประกันเนี่ยนะครับเจ็ดวันเปลี่ยนคืน ราคาตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานขอคนที่รับได้นะครับส่วนของอินเตอร์เชื่อมเขานะครับของ FLEX นะครับก็จะมีเป็น หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ ดี แม็ก เก่านะครับต่อมานะครับเป็นแบรนด์ของ SMT นะครับรุ่นที่มีเพิ่มเติมก็คือจะมีเป็น Ford สองจุดสอง สามจุดสอง นะครับส่วนเรื่องราคานะครับลูกค้าสามารถติดตามผ่านช่องทาง Shopee ได้เลยนะครับต่อมานะครับจะเป็นชุดอินเตอร์ควันเชื่อมปากนะครับรุ่นนี้นะครับจะสำหรับ All New D-Max เครื่อง สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับส่วนตำหนิของรุ่นนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ที่รอยเชื่อมนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆนะครับราคาตัวนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทรับประกัน เจ็ด วันเปลี่ยนคืนนะครับจะมาพร้อมกับท่อยางโปรแดกสีดำนะครับพร้อมกับเข็มขัดสปริงของแบรนด์ FLEX นะครับต่อมานะครับเป็นชุดอินเตอร์ควันเชื่อมปากแบรนด์ SMT นะครับตัวนี้นะครับจะมีตำหนิบริเวณที่ว่าฟินไม่สวยนะครับราคาตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทรับประกันเปลี่ยนคืนภายใน เจ็ด วันนะครับตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับท่อยางน้ำเงินนะครับพร้อมกับเข็มขัดหูตันนะครับจะอยู่ในชุดด้วย ลูกค้าสามารถดูรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ช่องทาง Shopee นะครับมาถึงชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นชุดท่อแทนอินเตอร์เดิมนะครับ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ ตัวนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับท่อยางน้ำเงินนะครับเข็มขัดหูตันจะมีตำหนิตรงที่ว่าตัวท่อเนี่ยมีริ้วรอยนะครับไม่สวย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทรับประกันเปลี่ยนคืนภายใน เจ็ด วันครับ สินค้าที่เรานำมาขายในวันนี้ก็คือเป็นสินค้ามีตำหนิขอคนที่รับได้นะครับไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับการรับประกันเปลี่ยนคืนภายใน เจ็ด วันก็สำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ